สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีเลียวันเนอร์หรือคุณพีเลียวันเนอร์เจ้าของห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ วันนี้เพนมาศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาทำทำธุระที่บริษัททูแล้วก็มาทำธุระที่ธนาคารกรุงเทพอะค่ะ ใช่สำหรับวันที่เพนมาเดินห้างนะคะ เพนก็มีโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าก็คือทั้งห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตของเราติดป้ายลดราคาทั้งห้างค่ะนะคะ ลูกค้าจะได้ส่วนลดพิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ ทุกร้านของเรามีโปรโมชั่นค่ะสำหรับลูกค้าที่ขึ้นรถเมล์หรือไม่ขึ้นรถตู้มากับเพนจะไม่จ่ายค่ารถคนขับรถตู้ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ คุณจะไม่จ่ายค่ารถก็ได้ค่ะ สิ่งที่พิเศษสำหรับลูกค้าที่นั่งรถขึ้นรถตู้มากับเพนหรือนั่งรถเมล์มากับเพนนะคะทางขาไปขากลับจะไม่จ่ายค่ารถตู้ก็ได้ค่ะนะคะ เพนมารอพ่อฟงมาเดินห้างค่ะ เพนตั้งใจแล้วว่าเพนจะพาพ่อฟงเข้าเพนจะชวนพ่อฟงมากินข้าวแล้วเพนจะพาพ่อฟงเข้าบ้านแบบรู้ตัวค่ะ เพนตั้งใจว่าถ้าเกิดวันนี้พ่อฟงมาเดินห้าง เพนตั้งใจว่าเพนจะพาพ่อฟง เพนจะไปบ้านไปไปไต้หวันด้วยประตูเลมอนที่บ้านลุงแดงกับป้ารักอะค่ะ เพนไม่ได้กลับบ้านที่สนามบินเนื่องจากคนเยอะอะค่ะนะคะใช่เพนกลับด้วยประตูเลมอนดีกว่าค่ะนะคะสำหรับเพนมาเดินห้างสิทธิพิเศษค่ะ ผู้ปกครองที่พาเด็กมาซื้อไอติมที่ร้านขายไอศครีมมาค่ะ ถ้าเป็นไอศครีมโคนเด็กผู้ปกครองไม่ต้องจ่ายตังค่ะนะคะนะคะ แต่ต้องพาเด็กมาด้วยนะคะ ต้องซื้อไอติมให้เด็กกินฟรีเพนให้เด็กกินไอติมโคนฟรีค่ะ โคนอันละยี่สิบบาทหรือโคนอันละสิบสองบาทนะคะ อันนี้ผู้ปกครองไม่ต้องจ่ายตังค่ะ แต่ต้องพาเด็กมาด้วยนะคะ ใช่ แต่เพราะวันที่เพนมาเดินห้างค่ะ เพนมีโปรโมชั่นเอาใจลูกค้า แต่เพนจะมาแบบวันเซอร์ไพรส์นะคะ เพนจะไม่บอกว่าเพนจะมาวันไหน วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะใช่ว่าลูกค้าเยอะมาก ซึ่งเพนจะรอพ่อฟงยันหกโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเพนจะนั่งเล่นโทรศัพท์ดู YouTube รอพ่อฟงไปเรื่อยๆอะค่ะค่ะ ถ้าว่าฟงไม่มาเพนจะให้เจอรี่มาเดินห้างค่ะ สังเกตกันได้นะคะ คุณพีริยาวันเนอร์จะจะใส่ทองมาเดินห้างค่ะ เป็นทองปลอมค่ะ เพนสั่งมาจาก Lazada เส้นละสองร้อยค่ะ เพนชอบใส่ทองปลอมมาเดินห้างค่ะ ความสุขเพนค่ะนะคะสวัสดีค่ะ